ในส่วนตัวนะคะ อาจารย์กนกพร วิเศษศิรินะคะ ขอแนะนำตัวก่อน โดยทางอาชีพเนี่ยเป็น consult ทางด้าน marketing แล้วก็สิ่งที่เจอเลยนะคะว่าสิ่งที่ลงหน้างานเนี่ยไปเจอ SME บ้านเราเนี่ยผู้ประกอบการบ้านเราเนี่ยมีความสามารถและก็ศักยภาพมากในการดำเนินธุรกิจ แต่สิ่งที่เราขาดกันจริง ๆ คือการวางแผนธุรกิจค่ะ เราขาดของการทำ business plan อย่างคำว่า business plan เนี่ยอาจารย์อยากจะแยกออกเป็นอย่างนี้ค่ะว่ามันมาจากรากศัพท์ของคำว่า busy กับ ness ก็คือว่าเมื่อเราเกิดเป็นธุรกิจขึ้นมาเนี่ยมันเกิดจากคนหนึ่งคนเพิ่มเป็น 2 คนเนี่ยความยุ่งยากมันจะตามมา เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการบ้านเราเนี่ยส่วนมากการทำธุรกิจเนี่ยจะเกิดมาจาก passion ของตัวเอง แต่สิ่งสุดท้ายเลยคือว่าลืมการวางแผน ทีนี้แผนธุรกิจที่ดีควรประกอบไปด้วย 4 ด้านหลักๆนะคะ 1. Man เรามีกำลังคนเท่าไหร่ 2. Money เงินงบประมาณในการทำธุรกิจ และก็การวางแผนในอนาคต 3. Machine ถ้าเราผลิตเองเราจะ set up มันยังไง 4. Marketing บ้านเราส่วนมากนะคะ Man Machine Money โอเค คุณทำได้ดี แต่ส่วนมากบ้านเราจะขาดเรื่อง Marketing วันนี้สิ่งที่อาจารย์มาเสริมในฐานะคนที่เป็น consult ก็คือว่าทำอย่างไรคุณจะมีแผนธุรกิจทางด้านการตลาด ที่จะสามารถขายของได้แตกต่าง และสามารถทำยอดได้ในการเติบโตในระยะยาวแล้วเจอกันค่ะ
วันนี้ก็มาเป็น guest speaker นะคะในเรื่องของการเขียนแคปชั่นให้กับผู้ประกอบการที่สนใจจะขายออนไลน์นะคะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง แต่ว่ายังงงอยู่นะคะว่าจะเขียนแคปชั่นยังไงทุกวันให้น่าสนใจแล้วก็ปิดการขายได้นะคะ แน่นอนที่สุดค่ะเพราะว่าการเขียนแคปชั่นเนี่ยถือว่าเป็นการสื่อสารที่เรากับผู้บริโภคจะต้องสื่อสารกันนะคะ เนื่องจากว่าต้องยอมรับว่าออนไลน์เนี่ยนะคะเราไม่สามารถที่จะเจอกับลูกค้าโดยตรง ฉะนั้นเนี่ยการเขียนนะคะหรือแม้กระทั่งเรื่องวิดีโอ หรือว่าเป็นคลิปนะคะล้วนเริ่มต้นมาจากการเขียนแคปชั่นทั้งสิ้นเลยนะคะ อันนี้แหละค่ะเป็นเทคนิคที่วันนี้โค้ชจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะคะ สามารถไปติดตามในเพจของโค้ชได้แล้วก็ ปัญหาของ ลูกค้านะคะลูกเพจที่ยุ่งยากนะคะ คงต้องมานั่งเรียนค่ะ